นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ประจำสำนักงานเกษตรอำเภอตาลสุม พร้อมด้วยคณะอนุกรรมการให้ความช่วยเหลือเกษตรกร ผู้ประสบอุทกภัยด้านพืช ข้าวและมันสำปะหลัง ลงพื้นที่ประชาคมและตรวจสอบพื้นที่เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยผลผลิตเสียหาย ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีตำบลหนองกุง ตำบลตาลสุม ตำบลจิกเทิง ตำบลคำว่า และตำบลนาคาย หลักเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือ เกษตรกรต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร กับสำนักงานเกษตรอำเภอตาลสุม มีพื้นที่เสียหายจริง อยู่ในพื้นที่ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือ ไม่เกินครัวเรือนละ สามสิบ ไร่ แบ่งเป็นข้าว อัตราการช่วยเหลือ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่ พืชไร่และพืชผัก อัตราการช่วยเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทต่อไร่ ไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆ อัตราการช่วยเหลือ สี่พันสี่สิบแปด บาทต่อไร่ ขั้นตอนขอรับความช่วยเหลือ เมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินแล้ว เกษตรกรยื่นแบบขอรับความช่วยเหลือ กสศูนย์หนึ่ง ซึ่งมีผู้ใหญ่บ้าน กำนัน อบต หรือนายกเทศมนตรี ตรวจสอบและรับรองตามสถานที่ที่กำหนด คณะกรรมการหมู่บ้านตรวจสอบและรับรองความเสียหาย นำรายชื่อเกษตรกรที่ผ่านการตรวจสอบแล้วไปติดประกาศคัดค้านตามสถานที่ที่กำหนดไม่น้อยกว่า สาม วัน สำนักงานเกษตรอำเภอนำเสนอคณะกรรมการ กชพอ พิจารณาให้ความช่วยเหลือวงเงินไม่เกิน ห้าแสน บาท หากไม่เพียงพอให้สำนักงานเกษตรจังหวัดเสนอคณะกรรมการ กชพจ พิจารณาให้ความช่วยเหลือวงเงินในอำนาจ ยี่สิบ ล้านบาท หากไม่เพียงพอให้คณะกรรมการ กชพจ พิจารณาให้ความเห็นชอบขอใช้เงินทดรองราชการในอำนาจปลัดกส วงเงินในอำนาจ ห้าสิบ ล้านบาท